สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับกระผมอีกแล้วนะครับ เช่นเดิมและเช่นเคยเป็นประจำนะครับ ในคลิปนี้นั้นผมจะมาพูดถึงเหรียญระดับ 4 ล้าน ผลิตจริงนะครับ ผลิตจริงนะครับ เป็นเหรียญระดับ 4 ล้าน หากใครมีนั้นสามารถขายได้ทุกเหรียญเลยนะครับ เป็นเหรียญแบบปกติเลยนะครับ ที่ผลิตออกมาหมุนเวียนจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันนะครับ เป็นเหรียญชนิดราคา 1 บาทในสมัยรัชกาลที่ 9 แบบหมุนเวียนนะครับ เป็นเหรียญ1 บาทรุ่นเล็กนะครับ แต่ก็อยากจะขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนั้น กรุณาชมคลิปให้ละเอียดด้วยนะครับ เสียสละเวลาสัก 3 นาทีนิดๆนะครับ จะได้มีความรู้กันนะครับ ภาพที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่นะตอนนี้ทางหน้าจอนะครับ ก็คือเหรียญระดับ 4 ล้านผลิตจริง ที่หากใครมีนั้นสามารถขายได้ทุกเหรียญนะครับ ก็เป็นเหรียญชนิดราคา 1 บาทรุ่นนี้นะครับ แต่ผมขยายภาพให้ดูใหญ่ๆก่อนนะครับ เพราะว่าต้องดูที่ปีพศที่ผลิตด้วยนะครับ ถึงจะรู้ว่าเป็นเหรียญที่มีราคาหรือไม่มีราคานะครับ ส่วนจะเป็นแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวผมก็จะได้ย่อภาพลงให้เห็นปีพศที่ผลิตนะครับ ก็ชมตามภาพเลยนะครับ ก็เป็นปีพศ 2529 นั่นเองนะครับ เป็นเหรียญระดับ 4 ล้านผลิตจริงนะครับจำนวนการผลิตจริงก็คือเป็นเหรียญระดับ 4 ล้านนะครับ ก็คือ4,200,000เหรียญนะครับจำนวนการผลิตนะครับ หากใครมีนะครับ หรือว่าได้พบเจอนะครับ ก็เก็บไว้นะครับ เพราะว่าสามารถขายได้ทุกเหรียญนะครับ เป็นเหรียญที่นักสะสมต้องการและนิยมนะครับ ส่วนภาพตัวอย่างที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่นะตอนนี้เป็นแบบช่อฟ้าสั้นนะครับ เพราะว่าเหรียญ1 บาทปีพศนี้มีแบบช่อฟ้ายาวด้วยนะครับ ก็คือมี 2 แบบนะครับ ส่วนแบบช่อฟ้ายาวนั้นผมไม่ได้ขึ้นภาพให้ดูนะครับ ก็อยากจะรู้ว่าเป็นแบบไหนก็ย้อนกลับไปชมคลิปเก่าๆที่ผมให้ความรู้นะครับ ผมได้ให้ความรู้ไว้อยู่นะครับ แต่ภาพที่ผมขึ้นให้ชมอยู่นะตอนนี้ทางหน้าจอในคลิปนี้เป็นแบบช่อฟ้าสั้นนะครับ แบบช่อฟ้าสั้นนั้นจะราคาถูกกว่าแบบช่อฟ้ายาวนะครับ เพราะว่าสามารถได้พบเจอบ่อยกว่านะครับ แต่ก็มีราคาเช่นกันนะครับ ส่วนราคาจะถูกจะแพงก็ขึ้นอยู่กับสภาพความสวยของเหรียญนะครับ แต่มีราคาทุกเหรียญนะครับ ถ้าสภาพงดงามสวยๆอาจจะสูงถึง 1,500 บาทเลยนะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ เป็นเหรียญผลิตจริงนะครับ ระดับ 4 ล้านเลยนะครับจำนวนการผลิตนะครับ ก็คือ4,200,000เหรียญนะครับ เป็นเหรียญที่ผลิตน้อยในอันดับที่ 1 ในเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนชนิดราคา 1 บาทในสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับ จึงเป็นที่ต้องการหรือว่าที่นิยมของนักสะสมนะครับ ก็คือมีราคาทุกเหรียญนะครับ แต่ราคาจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับสภาพความสวยของเหรียญนะครับ แล้วก็ผู้ซื้อและผู้ขายจะตกลงกันณเวลานั้นนะครับ